พุ่นล่ะครับเขาต้องตัดไปพุ่น อีกประมาณเกือบกิโลครับ พ่อมาจากโคราช อำเภอเมืองนะพ่อเนาะ
เมือง
แล้วพ่อครับ
ตำบลโคกสูงข้างเจ้าหอนั่นแหละ
ครับ
น้องนุ่งเขาไปเจ้าไปได้เมดเลยทั้งนี้เป็นแค่ชาวนาชาวไร่มาแต่น้อย
เส้นทางนี่ผมก็บ่ได้มาหลายสิบปีแล้วครับพี่น้องครับ ตาจะไปไหนครับนะฮะ
ไม่ไล่
ไปไล่เนาะ โอ้ ครับ ไปนอนพุ่นบ่ครับมื้อนี้ครับ
นอน
โอ้ ปีนี้พ่ออายุหลายปานใดแล้วครับนะ
92
โอ้ครับพี่น้องครับนี่
เดี๋ยวคนเดียวเท่านี้บ้านนี้สองบ้าน้
โอ นี่พ่อวีของเราอายุ92นะพ่อเนาะ ครับ ครับนี่พ่อที่เดินไปให้ ไปนอนป่านะครับเนาะระยะทาง
ทาง ทาง เรา2 กิโลกว่าแต่มันทางโค้ง บางทีก็ขึ้นเขา
พ่อไปนอนอยู่ในป่าอยู่ในเขานี่โดนไปแล้วครับจากปีแล้วเนาะเนี่ย
แต่พศ15
โอ้ครับพี่น้องครับตั้งแต่พ.ศ. 2515นะครับ สมัยพ่อเป็นทหารเงินเดือนเท่าไหร่ครับให้ถามกันพ่อ
54 บาทเรียงวัน 10 สลึง
54 สวัสดีครับพี่น้องนั่นก็คือเรื่องราวของ3 เดือนที่แล้วนะครับเนาะ ที่ผมได้พ้อกับคุณตาทวีครับ แล้วก็ได้รับปากกับตาเรา ว่าสิไปเล่นน้ำครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาไปพ้อกับเรานะครับเนาะ บุกป่าฝ่าดงไปน้ำกันครับพี่น้องครับ ระยะทาง 3 กิโลโดยประมาณครับพี่น้อง ขึ้นเขาลงห้วยไปน้ำกันครับมื้อนะครับ ไปพี่น้องบุกตะลุยไปน้ำกันครับ ไปเล่นน้ำคุณตาเฮา ไปเบิ่งว่าเราอยู่จั่งใดกินจั่งใดใช้ชีวิตแบบใด เราจั่งได้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข กับป่ากับเขา เป็นเวลา50กว่าปีผ่านมาแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องเฮามาตัดลัดเลาะไป หาตาแล้วนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ พุ่นล่ะครับเขาต้องตัดไปพุ่น อีกประมาณเกือบกิโลครับ จังสิถึงหม่องเราพักเนาะครับเนาะ ไปครับ ครับพี่น้องครับในที่สุดเฮาก็มาถึงสวนตาของเรานะครับเนาะ จังเห็นนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศดีขนาดครับ ท่ามกลางป่าเขานะครับเนาะ ล้อมรอบ360องศาเลยครับพี่น้องเลี้ยวไปใส่มีแต่ป่าครับ พ่อมาจากโคราช อำเภอเมืองนะพ่อเนาะผมเคยถามนะครับ
เมือง
แล้วพ่อก็
โคกสูงทางเจ้าหอนแหละ
ครับ
น้องนุ่งเขาไปเจ้าไปนายเมิดเลยทั้งนี้เป็นแค่ชาวนาชาวไร่มาแต่น้อย
ครับ
อยู่ตรงกับคุดซาสางนาไว้น้อง
ครับพี่น้องครับตาเราก็เป็นคนโคราชโดยกำเนิดนะครับเนาะแต่เรามามีครอบครัวอยู่ชัยภูมิครับพี่น้องครับ หลังจากปลดประจำการจากทหารเกณฑ์นะครับเนาะ เราก็มามีชีวิตครอบครัวอยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ ครับแต่ก่อนนะเป็นคอกโอเลี้ยงหมูนะครับเนาะโอ้ครับ
เดี๋ยวก็เลี้ยง
เดี๋ยวก็เลี้ยงต่อนะครับเนาะโอ้ ดีขนาดครับ หมูป่านะครับเนาะหมองนี้ เดี๋ยวสิเอามาเลี้ยงไหมเห็นบ่ครับบัดนี้
จะเลี้ยงหอยเท่านั้นแหละ หอยจุก หอยยังใหญ่ก็มาผลไว้นะให้มันเป็นลูกครึ่ง
ครับพี่น้องนี่ก็คือ นิสัยของตานะครับเนาะ ความขยันนี่อยู่ติดโตตลอดครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขอีหลีครับพี่น้อง โอ้ เฮ็ดไว้สารพัดนะครับเนาะ คอกหมูล้างไว้ก็เสี่ยวมาเลี้ยงใหม่ว่าซั่นพี่น้องครับ พ่อเข้ามาอยู่นี่ที่แรกเป็นยังไงครับ แถวเนี่ยครับเนาะเนี่ย
ป่า
เป็นป่าเลยบ่
ป่าต่อมาก็ฟันข้าวโพดเบิดดงนี่
โอ้ดงนี่แต่ก่อนเป็นป่าแล้วก็มาเฮ็ดข้าวโพดก่อนนะครับเนาะ
เนี่ยไม่เกิดใหม่ทั้งนั้นเนี่ยนี่สวนนี่วาดก็วาดโน่นสุกวานฟัน แล้วยาวนี่เหลือแต่บนบนนั่นแหละที่ไม่ได้ฟันนู่นไอ้ลงไอ้เล้าไอ้วงไอ้เวียง มาหมดเลยบาดเอกฟันไล่แต่ก่อน
ก่อนหน้านี้นี่มีหลายคนมาอยู่นี่นะครับเนาะมีหลายคนที่เข้ามานี่เนาะ
ทางบนนั่นมีพวกคอกวัวเจ็ดหลังแปดหลัง พอลาปลูกข้าวโพดเลี้ยงวัวเต็มเลยนี่ อันนี้พอมันมียาคาพอยาคาวัวกินหมดไม่สารพัดเกิดกันดิ เป็นไร่เขาหมดเนี่ยแต่ก่อน
ครับ
เอามาอยู่ปศที่ผ้า
ครับ
อันนี้ไอ้นี่มาอยู่ก่อนได้ใช้ไฟพอมันซื้อ1,200นี่ อันนี้
โอ้ครับครับ
อันนี้ต่อมานั่น ไอ้เสานั่นน่ะ ไอ้ใช้แบงค์ไทยต้องกัน มาขายให้เท่าลิตรจะขายไปกี่บาทแล้วก็ดิ ถ้าเฟียงมันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อาจารย์เหรียญมาสร้างวัดตรงกัน เขียนป้ายอยู่สักน้อย คันนี้พอเฟียงมาปลูกไฟยกให้อาจารย์เหรียญ พอเฟียงปลูกตรงนั้นอีกเด้ แต่ก่อนพอเฟียงมันแค่เจ้าปลูกแต่ไฟ
พ่อเข้ามาตั้งแต่ปี2515นะครับเนาะ
เออ
โอ้ครับ ผมครับ
53 ปีมั้ง
ครับ เนาะครับเนาะนี่คือ53ปีผ่านมาแล้วนะครับเนาะ
เออ
ตอนนี้เหลือพ่อคนเดียวนะครับ แถวเดียวเนาะ
92เดือน4สิ
ครับ แต่ก่อนมีของนาวุฒิอยู่นั่นพอดีพอเราเสียเราก็บ่มีผู้ใดเข้ามานะครับเนาะลูกหลานเราบ่ได้มาเนาะ
ไอ้วุฒมันลง25 ไร่
อ๋อ
พอลงไว้50 ไร่
ครับ
ความจริงนู่นแหละมัน100 ไร่แล้วมันขึ้นบนนู่น
โอ้ ครับ
เลยให้มันอยู่เป็นธรรมชาติ
ครับ
คนก็ไปอยู่ด้วยกัน
โอ้ ครับ
อันนี้พ่อก็จะเริ่มปลูกไฟเนี่ย
โอ้
ไม้พยุงอ่ะ
ครับในพ่อ
นี่ไปนี่แม่นเวดเนี่ย
โอ้นี่ไม้พยุงนะพ่อเนาะทั้งเบิดเลยนะครับเนาะโอ้
ถ่ายรูปไปเถอะ
ครับครับครับ
จะเริ่มปลูก ได้สอง ไอ้นั่นน่ะต้นใหญ่ต้นไปเดินแม่นน่ะถึงป่ากล้วยนู่น
นี่ 2 ปีนป่ะครับเนี่ยไม่ โอ้ครับอันนี้2 ปีคือกันครับต้นนี้
ถ่ายรูปไป
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเบิ้งว่าท่านพี่น้องเราก็92แล้วนะครับเนาะ
ไม้พยุง ต้นสองต้นถึงป่ากล้วย
ท่ามกลางป่าเขานะครับเนาะ
ต้นน้อยต้นกันตาย
ครับอยู่บ้านบ่ง่ายๆอยู่ในบ้านบ่ติดแล้วเนาะพ่อเนาะมาอยู่จังซี่ครับ
บ่ เบีย
เบื่อแล้ว
เลยไม่เคยอยู่บ้านนั่นแหละนิสัยออกนั่นก็อยู่สวนนี่ไม่ติดนั่นอยู่ตรงนา บ้านยกกัน ไม่หวังแม่มันป่วยได้ยังได้ไปเฝ้าไม่เคยนอนพออาทิตย์7 วัน 2 วันสักที
คือว่าง่ายๆชีวิตพ่อจนตอนนี้อายุ92นี่อยู่แบบนี้ดีกว่าอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในคนหลายๆนะครับเนาะ
ดีกว่าพันเท่าเลย
โอ้
ชอบอย่างนั้น
ครับมาอยู่จั่งซี้คือดีหลายใช่ไหมครับเนาะโอ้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 ครับ
ยังไม่อยู่นั่นรถตรงนั้นรถชอบวิ่งไว้ได้บึ้มอ่ะบึ้มลงก็ไว้คืนก็ไว้
ครับ <laughs> คืออยู่จั่งซี้มันอิสระเขานะครับเนาะโอ้ครับครับ
อิสระ ไฟนี่ก็ติดไฟอีกสุราเซลแจ้ง
ครับ โอ้
พวกผีหลอดดุนพักไอ้แมนไปทับตกแตกกันดิ
ครับ
ครับพี่น้อง นี่ก็คือหม้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆของตาเลาเนาะครับเนาะ เลาบอกว่าเลามีความสุขหลายที่ได้เข้ามาอยู่ป่าครับ เข้าไปอยู่ในบ้านก็บ่ค่อยติดครับ ส่วนหลายก็ออกไร่ออกนา ไปเฝ้าสวนให้ลูกเลาครับ เวลาเข้าบ้านเนาะครับเนาะ
อยู่กับธรรมชาติกินกับธรรมชาตินะครับเนาะ
ผักมีกินได้นกหนูปูปลากินได้หมด
บ่เลือกกินเนาะพ่อเนาะ เออสมัยก่อนนี่แถวทั้งนี้เนาะครับเนาะ ตอนตามา2515เนี่ยครับว่าช่วงนั้นนี่เป็นจังไดครับ
พ.ศ. 17วันนักศึกษาแตก
โอ้โอ้ครับ
คันนี้พอดีนักศึกษาแตก คำนี้ด้วยมาเต็มเลยเนี่ย เจ้านายมาแต่โคราชเต็มเนี่ยพวกต่อเจ้าดอพวกทหารน่ะ
ครับ
เคยขึ้นรถไฟไปเทบ่
บ่เคยครับบ่เคย
ผาเสด็จทางโค้งอยู่เนี่ยมี ตรงนั้น โค้ง แต่โบราณนี่พอบ่ายเนี่ยเขาให้เดินได้เขาพระลาลูกโป่งใหญ่เลยเดินตามทางรถไฟล่ะ ผาเสด็จนี่แหละ
โอ้ครับครับครับโอ้
ไปทำงานนี่ก่อนไปทำงานจันทึก7 บาท เขาให้7 บาทคดีตอนเช้าไปตักน้ำให้เขามา ไอ้นั่นน่ะทำขนมทำอะไรก็ขายก็ทนีรถไฟน่ะ สองคนไอ้เจ้าของไร่น่ะเมียขายของไปตักเขาให้หาบระบาดไปลงนู่นแหละครับตะของหาบขึ้นมา อันนี้ตอนนั้นก็หาบของมาท่านี้รถไฟช่วยแกจะให้ ไอ้ผัวแก ทำงานของสลุมของสลุมคือควายจะจอยเอาเที่ยมันน่ะ ตอนนั้นเงินเหรียญ300โอ้ยมากแล้วเนาะเลยไม่ทำกันนี่ไปหาที่งานไปบวชว่าอยู่วัดสามปึ้ม
ครับ ตาอายุ92ความจำนี่ดีหลายครับเนาะ จำได้เบิดเลยอู้ เป็นอหย่างที่น่าเหลือเชื่ออยู่ครับผมว่า
ตาออกทหารมาปี
ตาเป็นทหารปีใดก็ครับนะผมก็
297
โตตาเป็นทหารปี97นะครับเนาะ
เป็นทหารลพบุรีปืนใหญ่แต่ก่อนเขาไปเอาคนภาคอีสานลงไปนู่นดอก
อ๋อ
นี่แหละรุ่นแรกเลยแหละ ไปก็พวกปีบอกพัดโศก
อ๋อ ครับ
เขาไปเอาคนอีสานไปเป็นทหารดอกทหารเรือเขาไปเอาเดี๋ยวนี้ เอาแต่อีสานลงใต้เมื่อ
ครับ
ทหารเรือก็เอาอีสานประจวบไหน
ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาหาตาเลานี่ก็ได้รับรู้รับฟังเรื่องราวเก่าๆซึ่งตาเลาเว้าให้ฟัง ด้วยความมีน้ำใจหลายครับพี่น้องครับ
โอ้สวรรค์ครับมาเห็นแล้วก็เนาะ
อากาศมันลมสบาย
ครับแมนแมนครับ บ่แปลกใจนะครับเป็นหยังจังอยู่ได้ตั้ง50กว่าปีเนาะ ย้อนมันบรรยากาศดีครับ ป่าเขาเขา อุดมสมบูรณ์หลาย
วิเด็กก็อยู่บนภูอย่างนี้แล้วน่ะ
ครับ นั่นแหละครับ ครับครับบัดนี้
นั่นเปิดตรงนั้น
ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ ผมประทับใจหลายครับที่ได้มาเล่นนำตาเลา เลายินดีเว้าเรื่องราวเก่าๆให้ฟังเนาะครับเนาะ ซึ่งฟังไปก็คิดไปนำครับสมัยเรายังบ่เกิดเนาะครับเนาะ สมัยปู่ย่าตายาย ฟังแล้วก็ให้ได้คิดถึงครับบรรพบุรุษของเรา กว่าสิผ่านมาถึงมื้อนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็คือเรื่องราวเก่าๆของคุณตาทวี ครับพี่น้องครับ ฟังแล้วก็ให้ได้คิดเนาะครับเนาะคิดถึงสมัยก่อนครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับเรื่องราวของตาทวีเราก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สำหรับ คุณตาเรานี่มาอาศัยอยู่นี่ได้50กว่าปีแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังกลับนะครับเนาะ ซึ่งน่าสนใจครับพี่น้องครับ แต่ผมก็มีคำตอบในใจแล้วล่ะพี่น้องก็คือสิมีนำกันนะครับเนาะ เป็นหยังเราคืออยู่ได้ตั้ง50กว่าปีครับ โอ้ธรรมชาติก็จังเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับ ล้อมรอบด้วยภูด้วยเขาเนาะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้อง